สัญญาณโทรศัพท์ไม่ค่อยดีเลยข้างบนน่ะ แล้วก็เมื่อกี้เออในนี้ก็ไหว้
แต่ได้หมดนะครับเปลี่ยนได้เพราะว่า
ไหว้แล้วนะคะนี่นะคะ
เรียนไหม
พระธาตุดอยคำ ตรงนี้ใช่ไหมที่เขาที่เขามาขอเลขอยู่กับเจ้า ตรงนี้ที่แบบ มาขอเลขขออะไรอย่างนี้แล้วก็เอาดอกดอกมะลิมามา เหมือนใครบนอะไรก็จะได้ตรงนี้นะ เราก็ไม่กล้าบนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราผิดคำพูดใช่ไหมเดี๋ยวกลัวเราลืมใช่ไหม
มาแล้วมาแล้ว แล้วมาแล้ว
คนเยอะนะ ป่ะ วัดพระธาตุดอยคำนะ ใครมา Chiang Mai ก็มานะ บนได้นะตรงนี้บนได้นะ
เออได้
มีตู้ที่ ตู้ เอ ที เอ็ม ด้วย จะดูวิวข้างบนด้วยนะ เห็นไหม
ตรงนี้เนาะ เอองามตรงนี้งาม
ดูนะนี่มันเป็นบันไดลงนะแต่เราคงไม่ลงไปหรอก โอ้ยเสียวมากเลย
เอองาม
ไปท้ายแล้วพอวันวันไรสดอยู่ดูต้นดอกไม้สิสวยอันนี้ต้นต้นจริงนะ
อ๋ออ่าแต่เห็น
ต้นจริงหรือต้นปลอม มันต้นปลอม
ไม่ได้ไม่ได้ที่เอา
เอาใส่กระเป๋าซะนะ จะถ่ายรูปอยู่แล้วนะ
เห็นป่ะ สวยมากรู้สึกว่าสวยมากสวยมากเธอดู
สวยสวย
สวยมากเลยใครไม่มาลงมาเลยจ้ะ Chiang Mai นะสวยมาก
เออ
รถ วัดพระวัดพระธาตุดอยคำ อ่าเขาถ่ายเลยค่ะเขาชอบถ่ายรูป
เออ เดี๋ยวนะ
อืมก็มีความสุขค่ะพ่อฉันมีความสุขค่ะแล้วก็นี่ลูกค่ะ
ตรงนี้เลยสวย
โอ้ยเขาจะไปถ่ายตรงนี้อีกค่ะ
เออเออ ตรงนั้นแหละเออ นี่มันสวยตรงนี้
สวยมากโอ้ย
สวยสวยอ่ะอ่า เหมือนกันทั้งโอ้หนูสวย
ยืนอะไร
สวย
ก็นั่งนี่แน่นี่นี่เดี๋ยวจะให้ให้ นั่งลง นั่งอะไรก็ได้ ใกล้ๆสนามบิน
อืม
แต่ไงกูลบแบบนี้ กูตะว่า เออนะมันเป็นยังไง
น้องเอี้ยงนะขายถ่ายรูปให้พ่อจ้ะ น้องเอี้ยงจ้ะน้องสาวฉันเองจ้ะ ถ่ายรูปพ่อ เราก็รู้สึกภูมิใจนะ
นี่มัน ตัวยาวที่มัน
<coughs> ทางลง ไปไหนไม่รู้อะ ไม่ Chiang Mai นะ เดี๋ยวเรา เราเราไลฟ์สดทางนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเมื่อกี้เสียดายสัญญาณมันมันไม่ดีอ่ะมันเลยตัดตัดไป เมื่อกี้อ่ะ เมื่อกี้จะบนแต่ว่าเราไม่เราก็ไม่กล้า ไปไปบนนะเพราะว่าบนเราต้องมาแก้นะเมื่อกี้น่ะนะเพราะว่า เผื่อเราลืมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่กลัวแบบยังไงอ่ะ อืม ไม่ใช่ถ้าเกิดว่าเราบนแล้วต้องมานะ เราต้องมา อืม นะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเรื่องจริงนะ บนแล้วต้องมา ฉันร้อนมาก
มองว่าเห็นมันเห็นมันเรานี่
อันนี้นะ
ดูนะ
คนเยอะมากเมื่อกี้ นางเอี้ยงอะจ๊ะนางเอี้ยงกับพ่อจ้ะ เห็นไหม นางเอี้ยงจ้ะน้องสาวฉันเอง นางเอี้ยงเรายืนอยู่เนาะ พ่อเนาะ เราก็ขอพรเนาะเราขอพร อืม ต้นไม้เบอร์เอี้ยงเหมือนต้นไม้ปลอมอ่ะดอกไม้ปลอมเบอร์ เออไม่ใช่ของจริงเลยนะ ห้ามจับ ของจริงแล้วของปลอมนะ เออ มันว่าปลอม ไปนั่งตรงนี้สบายเย็นอย่า ตรงนี้ไม่ต้องขึ้นรถรางไฟฟ้านะตรงนี้ไม่ต้องขึ้นรถรางไฟฟ้า
อ่า อย่าลูกอย่าอย่าลืม อ่า อ่า อ่า
ใส่แมสมาสิเพราะฉัน I love you ฉันนั่งอยู่ในเปลจ้ะตอนนี้ฉันนั่งในเปล
โอ้เลย เออมัน กูเลย ลงไปหลุมข้างหน้าไอ้รถนะครับ
นักท่องเที่ยวคนนี้นะคะมีจีนมีอะไรมีฝรั่ง
ตีกิ่งก็ได้ขึ้นกว่า
นั่นเป็นภูเขา เห็นปะ มันเป็นภูเขา เราขอพรนะเราขอพรเขา นะดีนะ
หลัวหลัวหลงได้หลัว หลัวใช่หัวไง
ทุกฟองสิ
ใช่หัว ใช่หัวเลย อ่ะเนี่ย
เออ ตกตกเลยตกตก
ดูฟอสิ
ฮัลโหลไปเลย
เฮ้ยลอยอ่ะ
ฮัลโหล
นางเอียงพ่อลูกค่ะจุดค่ะ ค่ะเขานั่งอยู่สองคนพ่อลูก น้องฉันแล้ว อยู่บ้านเวลาน้ำชานะจ๊ะ อืม
เออเจ้าของคนนะ
น้องเคยฉันแล้วน้อง
ขอน้ำลายน้ำลายกินน้ำลายเหรอ กินน้ำลายกินน้ำลาย
อืม
กินน้ำลายกินน้ำลายกินน้ำลาย ฮ้อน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  ฮ้อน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  เออเปิดไปนี่เปิดไปละ
มาท่องเที่ยว ไปอ่ะ <coughs> ขออนุญาตไอนะ แปลกมากมันคันคอมากเลยอ่ะโอ้เป็นอะไรอ่ะ ร้อนตาย เออนึกไปถ่ายรูปลูกทุเรียน ก็ถ่ายรูปลูกทุเรียนลูกเรียนไอ้ฝรั่ง นู่นจะไปถ่ายรูปเราเลยโดนู่นโดนอยู่นู่น โดนนี่เริ่มต้องหลบแล้ว หลบไปเป็นงงแงงงแงกอยู่ ร้านน้ำชาหนูลาวอืม อืม ถ่ายรูปแค่ลูกเรียน อืม ยืนอยู่นู่น อืม เราไม่ออกกล้องเลยเราจะไลฟ์สดเอ๊ะ ในนี้ชอบไลฟ์สดนะไลฟ์สดแล้วก็ในนี้ก็จะกลับบ้านไปในนี้ก็จะลงในช่อง YouTube ของเนเน่นะเก็บไว้คลิปเก็บไว้ในนั้นเพราะว่ามันเป็นเราเคยมาที่ไหนเราเคยไปเที่ยวที่ไหนไง Traveler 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 เนเน่ Traveler ร้อนมาก เบื่อสัญญาณมันชอบตัดไงโอ้ เอาเธอดูสินี่มะม่วงนะมะม่วงปลอม
ไหว้พระเรียวไอ้ผมเรียว
เออ
สวัสดีครับ
นี่นะคะ
น้องผู้ใจ
เรามาบนได้นะตรงนี้นะ
จากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน
อืมเราขอพรเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาขอพรนะ
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด
โอเค
เออ
เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไป
อ่ะไปติดลูกนิมิต
เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่าน
ไปตรงไหน
นี่ลูกนิมิตเนี่ย
ตรงๆไปเลย
อ๋อ
การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเราข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาเอาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วย
มามา
แล้วก็กล่าวว่า
โอ
สาธุ
้ ขอนี้สอง
สาธุ
ยังไม่ติดกับก้อนเหรอ
คำ
แล้วก็เอาดอกมะลิไป
มึงตายกู
ทำมีไหนใส่อารมณ์เอ้า
วางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยาก
ผมว่าไงไหม
ติดที่ละแพน
จะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้
พูดไหนปะ
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน
มันหมดแล้วนั้นอ่ะ
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
นี่นะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน
ติดตอนให้ให้
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไปเราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเราข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้ เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็จะปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้น เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้
ฮะ ต้นถ่ายรูปนี่นี่สิ
ไม่
นี่ถือโทรศัพท์ให้มานี่
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่
ยัง มันจะพอดีแล้ว
ไม่มึงทำเสร็จแล้วแหละมึงทำมึงถือแบบนี้
ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
พี่ต้นไปถือให้มาสิ
คืออะไร
ถือโทรศัพท์
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
คืออะไร
คืออยู่ตรง
ผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
อ่านวิดีโออยู่
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน
เอาบอกมาทางนี้
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา
ขอที่ไหนละ
ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยเถิด ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไป เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเราข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ
เรียบร้อย
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว
ของพ่อพอดีเลยนะ
พอดีอะ
ก็จะปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป
เหลือ
เชิญท่านทั้งหลาย
พอดี
ก็พอดีเขาใส่ของเขาพอดีไง
รีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
แล้วต้นเหลือเหรอ
ที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้น
เมื่อกี้เลยมาเลยมาลูกเนี่ยกลับไปก็เนี่ย
เออ
เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้พกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน
<laughs> เมื่อกี้เลยมาเหมือนกัน
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้
นี่นี่เลี้ยงนี่เลี้ยงนี่ เอามาลูก
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัด
ฮัลโหลได้ยินค่ะ
อันนี้นะเขามาถวายดอกมะลิแล้วนะเขา
พระธาตุดอยคำ
เขาคงได้นะ
พ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกล ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้า ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไปด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้ เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์พ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาด เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้น เมื่อท่านบูชาแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวแล้วก็บอกตัวเอง ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้ของชอบนี้ ขอสิ่งนี้ทุกอย่างก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้บูชาแล้วก็ขอเอาเหรียญหน้าที่ ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดลำพูนเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านอธิษฐานดอกข้างหน้า
เออไปเลย
แล้วก็ขอ
คือว่าไม่ต้องขึ้นมันได้ไง
เออเนี่ย
ที่
วางอยู่ขึ้นไง
พ่อลูก
ที่
ระวังด้วยนั่นมั้ง
คืนนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
ซื้อแล้วรวย
ว่า
ขายหวยขาย ขายลอตเตอรี่
ศาลามันเย็นมัน
ขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
ศาลาแถวนี้มันเย็นเดียว มันมีศาลานู่นตรง
ข้าพเจ้า
รวยทันใจ
ไหน
ห้าสิบโมง เราจะให้ท่านมีดวงก็บอกให้คนประสบ การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเราข้าพเจ้า
เนเน่ไม่เนเน่ไม่ได้บอกว่า
ได้นำดอกมะลิมาถวาย
แก้บนบนเอ่ออะไรบนนะ
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับ
เพราะว่าถ้า เราเป็นคนที่แบบยังไงอ่ะ
เจ้าทันใจจงรับไปด้วย
บอกไม่ถูกอ่ะ
แล้วก็กล่าวว่า สาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนา
เมื่อกี้มีเขายกดอกมะลิไปเมื่อกี้สงสัยเขาก็บนได้แล้ว
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาด
เยอะนะนะเรากินแล้ว อืม
เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจทางวัดพระธาตุ
ก่อนเดินมาไกลมากเลยเหรอคะ
เมื่อท่านบูชา แล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเรียนทุกวัน
ไปรอด
ว่านี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือ
ยัง ยัง
ไปได้ไปรอดได้เหรอ
ทำธุรกิจอะไร ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านั้น ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้
ไปรอดไปตรงทางไป เราพอจากไหนไป
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เห็นใจแล้วก็ขอกับเรียนได้ทุกวัน
เออแต่ว่ากันเดินไม่เท่าไหร่นะเดินไม่
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ได้
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพร
อันนี้เราทำมันไหนเล่าเองไง
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน
เดินสามรอบเหรอ
แล้วจะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไป
โอเค
เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆเลย
อ๋อ
การแก้บนก็เหมือนกัน
อ๋อให้หลดไปข้างล่างนี่เหรอ
ใช่สามรอบ
แล้วก็จุดธูปสามดอก
อ่ะหลดไหม
ชื่อเราข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้า
ขอให้ถูกหวยรวยเลย
ตามที่ข้าพเจ้าได้
ให้รวยๆเฮงๆนะสุขภาพแข็งแรง
แล้ว
เบอร์ได้เบี้ยอะไรเงี้ย
ขอหลวงพ่อ
รวยๆเฮงๆได้โชคลาภ
แล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ
เออ
แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางบนโต๊ะ
เออครบแล้วไหว้
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้
เขาเลย
มหาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้า
กินไปเลย
ก็อย่าปล่อยโอกาส
อ๋อ สอง
เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้า
ให้รวยๆเฮงๆได้โชคลาภเงินทองไหลมาเทมา
ทางวัดพระธาตุดอยคำด้วยครับ
ให้สมหวังทุกประการนะคะ
เมื่อท่านบูชาเสร็จแล้ว
สิ่งใดให้สมหวังทุกประการ
ตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเรียนทุกวันว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้
คือว่าไง
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จ
ไปเถอะเรา
ไอ้ดีแต่เราวันมาแล้ว
ประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เห็นใจแล้วก็ขอกับเรียนได้ทุกวัน
นะ
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะ
ไปแล้ว
เราจะไปที่อื่นต่อ
มันบอกว่าให้รอที่ไหนนะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลาย
มันบอกว่าให้รอที่ไหนวะ
ตรงนั้นนะ
ทางมาจากจังหวัดแดน
ไหน
เนี่ย
ไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้า เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้ มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่าน
เมื่อกี้เขามาแก้เขาเขามาบนได้นะ
ว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
มีแต่
มีมี
สำเร็จได้
เดียวนะ
ถ้าข้าพเจ้า
ลองเนี่ย
ไม่ใต้ต้นไม้นั้น
จะมาถวายดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไปเราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำกล่องใบนี้มาแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเราข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้า
มีมีพี่แถวบ้านอ่ะโอ้แถวแถวแถวที่สุไหงโกลกเขา
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้ว
เขามาบนใช่ไหมเขามาบนแล้วเขาถูกเบอร์ถูกหวย
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ถูกเบอร์ถูกหวย
ช่วยแล้วก้มกราบว่า
แล้วเขาก็เอาดอกมะลิมาถวาย
แล้วก็
ตรงนี้ไม่ใช่เหรอเอ๊ะ
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะสมบัติก็ขอกล่าวต่อไปได้ เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาด เมื่อท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุ
เอาไป
ว่านี้ข้าพเจ้าท้า หรือข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญ
ต้นมาแล้วเนาะ
ที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพร
ค่อยไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
องค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
เดี๋ยวจะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
แล้ว เพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้น
นี่นะ โอเคจบคลิป จบคลิปที่นี่นะคะ
แล้วก็ขอพร เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา
บ๊ายบาย
ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้
บ๊ายบายโอ้ยสภาพ
มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
บ๊ายบาย
และต่อไปเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด คุยจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า